สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Crypto Cat นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันเก็บเหรียญของ Litecoin นะครับหรือเหรียญของ LTC นะครับสามารถที่จะถอนได้หลายช่องทางนะครับ ส่วนตัวผมนะผมได้ถอนเข้าบัญชีของ Bitkub นะครับก็เหรียญนะครับ วันนี้ก็ได้รับการฝากเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนนะครับอยู่ที่ 0.00058371 LTC นะครับก็วันที่นะวันที่ 7 เดือนมิถุนายน 2022 นะเวลา 11 โมงเช้านะ11โมง24 นาทีนะครับ แอปนี้นะครับผมน่าจ่ายเงินจริงนะ อันนี้คือเป็นสกุลเงินของ Litecoin นะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดในส่วนของ Bitkub กันนะครับอันนี้คือเป็นแอปของ Bitkub นะ ผมก็ได้รับนะครับ อันนี้เนาะเห็นไหมวันนี้เนาะวันที่ 7 นะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือเป็นเหรียญของ BCH นะครับผมนะตอนนี้ก็ยังไม่เข้ามานะครับผมนะรอให้ทาง Bitkub เขาตรวจสอบก่อนนะครับ ถ้าเกิดขึ้น pending เดี๋ยวผมก็จะรีวิวแอปนั้นด้วยเช่นกันนะครับมันจะมีนะครับผมในส่วนของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้รับนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ แล้วก็ 6 นะ โอ้นะครับผมได้รับเยอะมากทุกคนในส่วนของเหรียญ BALTC นะครับ ในส่วนของเดือนพฤษภาคมนะผมนะ 6 7 8 8 ครั้งด้วยกันนะครับ ที่ผมได้รับการฝากเข้ามานะครับผมนะก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ให้มานะครับผมพิมพ์คำว่าที่ Google Play Store นะ พิมพ์คำว่านะ free Litecoin นะครับ หรือนะครับคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ หรือคุณจะมาค้นหาเองก็ได้เหมือนกันนะครับพอคุณมาแล้วนะครับ ให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แอปนี้นะครับผมน่าจากค่ายของ Bitcoin Alien นะครับ ก็จะมีแอปอื่นๆอีกนะครับก็แอปฟรี Bitcoin Cash Litecoin Giveaway Alien Run Blockchain Game นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแอปในส่วนของ Litecoin Giveaway นั่นเองนะครับผม ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ 1M ก็คือ 1 ล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับ ถือว่าแอปนี้เป็นแอปที่คนนะครับใช้งานเยอะมากนะครับ คะแนนรีวิวได้อยู่ที่ 4.3 4.6 ดาวนะครับ แล้วก็อันนี้คุณนะครับชัยศักดิ์นะครับ ก็ได้บอกว่าเล่นง่ายจ่ายจริง แต่อยากให้มีโบนัสสำหรับผู้เล่นใหม่ จะได้สร้างแรงจูงใจในการเล่นใจจริงเนาะคุณสายชนก็บอกว่าดีจริงได้จริงเกมในตำนานอยู่มานานและยังคงจ่ายให้เรามาตลอดทุกคนต้องลองนะครับ จริงทุกคนนะแอปนี้นะครับผมนะอยู่นานมากนะครับ แล้วก็ผมก็นะครับได้รับนะครับเงินตลอดที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือรีวิวนอกคนก็มาอ่านรีวิวได้นะครับ ตรงนี้คือมันเยอะมากนะครับ โอเคนะ เราก็มากดเล่นนะครับ ก็คือกดเล่นเลยนะ วิธีการเล่นก็ง่ายเช่นกันทุกคนนะ ก็แค่เรามาเก็บเหรียญเองนะครับ เราแค่มาเก็บเหรียญเองนั่นก็คือเมนูการเก็บเหรียญมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 เมนูนะครับ ก็คือเมนูแรกก็คือเมนูของ นี่นะ ก็คือเป็นการเก็บเหรียญทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ เมนูต่อมาก็คือเมนูของการเก็บเหรียญทุกๆ ครั้งที่เรานะครับได้รับชมวิดีโอนั่นเองนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆก็จะเป็นในส่วนของการ ทำ offer wall นะครับ การทำ earn more LTC หรือการทำ offer wall เช่นกันนะครับ แล้วก็การที่เรานั้นไปดาวน์โหลดแอป สมัครแอป แล้วก็ เป็นวิธีของการเชิญนะครับ ให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองเนาะ เรามาที่วิธีการแรกกันดีกว่า ก็คือวิธีการอันนี้นะครับ ก็คือเป็นการรับ เหรียญทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ นะครับทุกคนนะเราก็นะครับ ตอนนี้คือเป็นเหรียญที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งที่จริงผมมีอยู่แหละ แต่ว่าผมก็เพิ่งจะมาเล่นนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่เนาะ ถ้าเราเพิ่งได้ถอนเงินมันจะเซตเป็นศูนย์ก่อนนะครับ วิธีการเล่นก็แค่เรานะครับ กดที่คำว่า spin prize นะครับ ซึ่งเรามีอยู่ที่ 2 อัน แสดงว่าเราสามารถที่จะกด spin ได้อยู่ด้วยกัน 2 ครั้งด้วยกันนะครับ เรากดแล้วก็มันก็จะสุ่มนะครับว่าเราจะหล่นอยู่ที่ จำนวนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรานะครับกดไปแล้วก็มันหยุดที่นะครับจำนวนอยู่ที่262 ก็จะได้รับจำนวน ไลโตชิอยู่ที่ 262 ไลโตชินะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับผมนะครั้งนี้ผมได้เป็น 85 นะครับ ก็นับแสดงว่าผมจะได้อยู่ที่ 85 ไลโตชินะครับมาต่อ ครั้งต่อมาผมได้มาอยู่ที่ 710 นะครับ ก็ถ้าเราโอเคเราพอใจแล้ว เราก็กดคำว่า 710 นะครับ ก็กดไปปั๊บเลย แล้วก็กดคำว่า yes ไปนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ 710 นั่นเองนะครับ เข้ามาในบัญชีของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากเล่นต่อนะครับ แต่ว่าจำนวน spin ของเรานะครับหมดแล้ว เราสามารถที่จะเพิ่ม spin ได้ด้วยการกดดูวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม spin เข้ามานั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็กด ไปได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับได้รับชมวิดีโอจนจบแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเพิ่มนะ spin มาด้วยกัน 3 อันด้วยกันนะครับ นี่นะ จากนั้นก็เราก็กดเลยนะครับ spin prize นะครับมาดูครั้งที่ 3 ผมได้รับมาอยู่ที่ 350มันน้อยกว่า 710 อยู่แล้วก็กดต่อนะครับ ครั้งนี้ได้มาเป็น 110 นะครับ ก็ยังน้อยอยู่นะ กดครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเหลือแค่อันเดียวแล้วนะครับ ครั้งนี้ได้ 530 ก็ถือว่ายังน้อยอีก ถ้าเราอยากได้เพิ่มอีกเนี่ยก็คือ spin นะก็กดวิดีโอดูนะครับทีนี้ผมขอรับแค่ 710 ไลโตชินะครับ กด yes ไปนะครับ ตอนนี้ก็คะแนนก็ทำการเพิ่มเข้ามาแล้วทุกคนเห็นไหม กด continue ไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะได้รับคะแนนเพิ่มอีกทุกคนเห็นไหม ผมได้รับเพิ่ม 13,000 13,712 ไลโตชินับจากการที่ผมได้ referral earning ก็คือเป็นการแนะนำให้ สมาชิกมาสมัครนะครับ หรือมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ฟรี Litecoin นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ก็ผมจะได้รับรายได้อยู่ที่ผมจะได้รับคะแนน ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 10% นะครับ ของรายได้ที่เพื่อนของเราสามารถทำได้นะครับผม โอเคนะ นะครับ ที่เหลือเราก็มารับคะแนนหรือรับเหรียญฟรีๆจากโบนัสนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เราต้องรับชมวิดีโอนะครับ ระบบก็จะให้ตัวเลือกมา 3 อันด้วยกัน 350 356 แล้วก็ 506 นะ พอเรารับชมวิดีโอเสร็จนะ มันจะขึ้นให้เรากดสุ่มนะ ถ้ามันสุ่มแล้วก็ได้รับเป็นอยู่ที่ 506 ก็จะได้รับจำนวนไลโตชิอยู่ที่ 506 นั่นเองนะครับ โอเค ผมขออนุญาตนะครับวันนั้นดูวิดีโอก่อนนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ผมก็ได้รับชมวิดีโอจนจบไปแล้วกดกากบาทปิดไป แล้วก็ผมก็จะกดสุ่มนะครับ สุ่มในส่วนของการรับเหรียญไลโตชินะครับ ก็กดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ กดไปเลยนะครับ ระบบก็จะทำการนะผมนะสุ่มนะครับดูซิว่าผมได้รับมาอยู่ที่ 350 นะครับระบบก็จะเพิ่มนะครับเข้าไปในบัญชีของเรานะครับ ทีนี้เราก็กด continue ไปนะครับ ซึ่งเมนูนี้เรายังสามารถที่จะรับเหรียญได้อีกต่อไปนะครับ ส่วนเมนูเมื่อกี้นะครับครั้งแรกเราสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับผมนะ แล้วก็มารับอีกทีเมื่อเวลาผ่านไป 55 นาทีด้วยกันหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเมนูนี้เราสามารถจะกดได้ต่อไปจนกว่ามันจะขึ้นเวลาแบบนี้นะ เราก็ต้องรอนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการทำ offer wall นะ offer wall ก็คือเป็นในส่วนของการ ทำแบบสอบถาม ก็คือจะเป็นในส่วนของ Professor Way ส่วน X7 Offer Wall ในส่วนนี้อาจจะเป็นในส่วนของการให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ โอเคนะ ต่อมานะครับเราก็มาที่คำว่า Control Panel นะครับ ในส่วนของ Control Panel นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ หรือแนะนำให้คนมาร่วมดาวน์โหลดแอปนี้ได้โดยการกดที่คำว่า Referral นะครับ เป็นในส่วนของฟังก์ชันที่สามารถสร้างรายได้ หรือสามารถที่จะหาเหรียญให้เราได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้นะ เราแค่ Copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแปะไว้ไปโพสต์ไว้นะครับ ไปแนะนำให้คนนะครับ ให้มาใช้งานหรือไปแนะนำให้คนนะครับหน้าที่สนใจหาเหรียญของ Litecoin มาสมัครผ่านเราแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้นะ เราจะได้รับรายได้อยู่ที่ 10%นะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะสำหรับคนที่ถามว่าการถอนเงินละระบบจะถอนเงินอัตโนมัติให้เรานะครับ เราไม่ต้องกดถอนนะ ถ้ายอดขั้นต่ำถึงเมื่อไหร่นะเราก็สามารถที่จะได้รับเงินนะครับ อย่าลืมนะ ตอนที่เราสมัครสมาชิกอย่าลืมเอา address หรือ wallet ของ Bitkub Binance มาใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะ ผมจะกดที่คำว่าตรงนี้แล้วกันเนาะ payment search นะครับ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของการตั้งค่าว่าเราจะถอนเงิน กี่บาทนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่กี่ซากี่ไลโตชินะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือมันไม่มีให้เรากดแล้วก็คือว่าเมื่อก่อนมันมีให้เรากรอกนะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราจะถอนก็คือเราต้องมีอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ 20,000 ไลโตชิ ระบบถึงจะสามารถโอนเงินให้กับเราโอนเหรียญให้กับเราได้นะครับ ก็การโอนเหรียญนะครับ ก็จะโอนถัดไปวันที่ 14 นะครับ มิถุนายนนะครับ ฉะนั้นเราต้องนะครับทำนะครับยอดให้ถึงนะอย่างต่ำอยู่ที่ 20,000 ไลโตชินะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 14,000 นะครับ 772 ไลโตชินะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ